ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนปรับความช้าและความเร็วของคลิปนะคะ ก็คือมีน้องคนนึงนะคะ คอมเมนต์เข้ามาว่าฟังเราไม่ทันนะคะ เราอาจจะพูดเร็วไปหรือบางคลิปเราอาจจะพูดช้าไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนนะคะ เทคนิคทำยังไงนะคะ ให้เราอะฟังคลิปนั้นได้ทันหรือเราอยากฟังเร็วๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้ามาในคลิปที่เราต้องการนะคะเราก็เลือกคลิปนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นวิดีโอขึ้นมาใช่ไหมคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ มาที่จุด 3 จุดตรงนี้เลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จิ้มเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะมาตรงนี้นะคะที่บอกว่าความเร็วในการเล่นนะคะเราก็เข้ามาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความเร็วปกตินะคะ มันก็จะเขียนว่าปกติ ถ้าเราอยากปรับให้มันเร็วขึ้น บางคลิปที่เราอาจจะพูดช้านะคะ แล้วก็มาปรับตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ จาก 1.25 ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ถ้าคลิปไหนนะคะที่เราพูดเร็วไปฟังไม่ทันนะคะ หรือทำตามเราไม่ทันนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะมาเลือกความช้านะคะ 3 อันด้านบนนี้นะคะ
พอเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเปิดคลิปวิดีโอดูกันนะคะทุกคน
เสร็จแล้วก็จะมาเลือกสีค่ะทุกคน เราจะยกตัวอย่างเป็นสีรุ้งแล้วกัน การไล่ระดับสีรุ้งนะคะ
เมื่อเราเปิดดูวิดีโอแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าคลิปวิดีโอนะคะ มีคำพูดที่ช้าลง แล้วก็ภาพก็จะช้าลงไปนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนต้องการให้ภาพนะคะ ช้ากว่าเดิม หรือว่าให้เร็วกว่าเดิมนะคะ ทุกคนก็สามารถปรับที่จุด 3 จุดที่เราบอกได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาสอนเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่เข้าใจหรือฟังไม่ทันอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตอบค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะทุกคน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
That one dance, baby. That one dance.